สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องคะ มาพบมาพ้อกันกับแอดในเช้ามื้อวันที่ 10 เดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2566 นะคะ กับการตามหาตัวเลขแนวทางดีๆ เด็ดๆ ดังๆ ค่ะ มื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะ จากปู่อุบลพี่น้องคะ ใกล้มื้อเข้ามาแล้วนะคะ ตัวเลขของปู่อุบลลาวสิเปลี่ยนแปลงหรือว่าเพิ่มเติมตัวเลขตัวใดบ่ หลังจากตัวเลขของปู่เข้ามางวดที่ผ่านมาเนี่ย เข้ามาเป็น 63 ตรงๆ นะคะ แล้วก็เข้ามาทั้งเบิดห้างวด งวดนี้ถ้าเข้าอีกเป็นงวดที่ 6 เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตัวเลขของปู่อุบลมื้อนี้นะคะ สิเปลี่ยนแปลงบ่หรือว่าจังใด พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆ กันค่ะ ปู่คะ กราบนมัสการนะคะ
เจริญพร เจริญพร
จ้ะ
คือเมื่อคืนนี้นะ คืนนี้ได้นิมิตอยู่ แต่ว่ามันก็เป็นลางๆ
ค่ะ
มันเป็นลางๆ ปรากฏว่าไปสวนยาง แต่มันสวนยางก็ออกไปยืนเบิ่ง เห็นน้ำยางมันไหลลงมา ไหลลงมา แต่ว่ามันมีคนอยู่หั่น ผู้หญิง
ค่ะ
แต่คิดว่าเขายืนกรีดยาง แต่มันบ่แม่นนะ แต่เหลียวเบิ่งหั่น ผู้หญิงแต่ว่าใส่เสื้อดำ
ค่ะ
เสื้อสีดำ แต่ว่าบ่เห็นหน้า ก็เห็นแค่นั้นแหละ อันนี้ก็เลยย่างออกมา ย่างมาก็มาพ้อเถียง เถียงนาเขาเจ้า มาก็ว่าสิขึ้นไปนั่งเล่นอยู่เถียงนา แล้วมันบ่มีคนนะ มีเถียง เถียงฮ้าง ปรากฏว่าเป็นเถียงฮ้าง เข้าไปแล้วไปนั่งในบันไดเขาเจ้านะ ไปนั่ง นั่งคือจั่งมันมีแนวมาตอมนะ ว่าแบบแบบ ว่าแบบแบบ คือจั่งเป็นแมงไม้แมงตอม แต่ว่าบ่เห็นโตนะ
จ้ะ
มันเป็นแบบแบบแบบนะ ก็เลยหลับตา หลับตาเลยสะดุ้งที่บัดนี้สะดุ้งตื่น ผมคิดตื่นคิดย้านนะ ตอนในฝันนะ
ค่ะ
เลยสะดุ้งตื่น สิตื่นขึ้นมาลุกมาเช้า มาแมงกะเบื้อยังสิมาหาแต่เดิกแต่ดื่นแท้ บ่ทันแจ้ง
ค่ะ
แมงกะเบื้อมันบินมาหา มันมาบินมาจ้องนะ มันบินมาจ้องหน้าปู่นี่
จ้ะ
มันเฮ็ดอยู่แวบแวบแวบ มันบินแวบแวบแล้วบัดนี้มันก็บินขึ้นเทิงฟ้าไปเลยนะ
จ้ะ
แต่ปู่ก็เลยว่า เออ มึงให้โชคบ่ เอาโชคมาให้บ่นะ
ค่ะ
ก็หั้นแหละ ก็จับเอาหั้นแหละ แมงกะเบื้อแหละ
แมงกะเบื้อ
แม่น เลขแมงกะเบื้อ เลขแมงผีเสื้อนะ เขาเอิ้นผีเสื้อนะ
นั่นล่ะค่ะ ไอ้เลขอิหยังคะ เลขผีเสื้อเนี่ยค่ะปู่
เอาเด้อ จดเด้อ
จ้า
มันสิมีสามตัว 19
19 ค่ะ
59
59 ค่ะ
แล้วก็ 99 นะ เห็นบ่ล่ะ
ค่ะ
เลขในปู่ปล่อยยามใดมันมีแต่เป่าได้หรอกนี่แหละงวดนี่แหละ
ค่ะ
มันคือมันมาเลขเป่าแห่งหลายแต่ว่า คือมันสิเขื่อนบ่ พอปู่ให้ไปบางหันมันมีแปลกๆแม่นบ่
ค่ะ
มันอาจสิเคลื่อนก็ได้หรือจังใดก็บ่ฮู้เด้อตัวนี้ก็ลองเบิ่งให้เขาอย่าโยมเขาเอาไปเป็นแนวทางเบิ่ง
จ้าปู่
แล้วเขาผู้เขามีโชคเขามีดวงเขาก็อาจสิได้เนาะ
จ้า
อันนั้นมีแค่นั้นแหละ
อืมค่ะปู่ มี 195999นะคะปู่
ลองเบิ่ง แม่น
จ้าปู่
ลองเบิ่ง
จ้าปู่
เพราะว่ามันเคยเกิดนะก็ปู่มันสิเกิดนั่นก็เป็นตัวสัตว์มาหาจังซี่นะ
จ้า
พอปู่เคยเว้าอยู่มาแต่ใด นั่นเกิดมันก็ขึ้นอยู่เทิงป่า <laughs> มันเป็นแนวนั้นมาแต่ใดอันละมีแค่นั้นละ
จ้าจ้าปู่ ค่ะค่ะ
เอาแค่นี้นะเนาะ
จ้าจ้าขอบคุณปู่หลายๆค่ะปู่กราบนมัสการนะคะปู่สาธุนะคะ
เจริญพรเจริญพร
สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากปู่อุบลนะคะ เอามื้อนี้มีเพิ่มเติมตัวเลขแต่ว่าสุดนี้ปู่เราบ่ทันได้เน้นให้นะคะปู่เล่าฝันเล่านิมิตเห็นผีเสื้อว่าซั่นพี่น้องคะ งวดนี้นะคะตัวเลขของผีเสื้อมี3คู่ค่ะเลขผีเสื้อมี195999นะคะ195999นะคะพี่น้องคะ ตัวเลขของปู่เข้ามาแล้ว5งวดนะคะงวดที่ผ่านมาเขา63ตรงๆงวดที่ผ่านมาเนี่ยเขาเลขน้ำสัตว์แมงมุมนะคะเขาเป็น63เป็นตัวตรงเลยนะคะพี่น้องคะ แคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมค่ะตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดทุกตัวค่ะนำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสกอนเป็นแนวทางหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนสำหรับการรับชมรับฟังค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮงๆปังๆค่ะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีเป็นน้ำกันสุขุสุขคนนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะจากปู่อุบลค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางรายการเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอนในคลิปหน้านะคะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ